ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ไร่ นะคะโอ้ ข้าวโพดโตขนาดนี้แล้วเหรอสูงมากเลยอะจมอยู่ใต้ข้าวโพดเลยตอนนี้ มากันเป็นทั้งหมู่คณะเลยนะคะวันนี้ ทั้งครอบครัว
ไปแล้ว
เฮ้ยเสียงเจ้าเจ้าเลย
ต่อแถว
<laughs> พาเด็กๆไปไร่ นี่ เคสจมอยู่ใต้ข้าวโพดเลยนะคะนี่ สูงมากเราล่มมาดูดิล่มตัวนี้มันกลาง มันหุบไม่ได้ด้วยอ่ะมันพับไม่ได้ นี่อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าสวยมาก ดูเด็กๆเยอะมาก เรียงตัวกันเป็นแถว อ่ะเคสก็เดินตรงนี้คือวิวสวยมากเป็นที่ ชาวบ้านเขาปลูกข้าวโพดกันนะ นี่ดิข้าวโพดกำลังโตประมาณนี้นะคะ ไอ้ด็อก มาด้วยเหรอ เด็กๆรอด้วย พ่อโปรอพี่ด้วย นามีรอด้วยจ้า
ใช่ไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวงูมาเหรอ
จ้า
ไปก่อนแล้ว
ดู <laughs> สนุกกันเชียร์
เดี๋ยวงูมาใช่ไหมครับ
งูไม่มาแต่รอด้วยเอาอะไรมาด้วยเนี่ยพกอะไรมาด้วยอันนี้อะไรฮะ
อาหารปลา
อาหารปลาให้อาหารปลาเหรอ
อาหารปลา ใช่
ไป ไปไป
อาหารปลาของน้องพัดอยู่ไหนอะป้าเจ๋
เอาเดี๋ยวให้ด้วยกันไงอยู่ที่พี่ภูมิ
จะบอกปั๊บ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 
ปั๊บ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 
ปั๊บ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 
อ่ะ
เยอะ ถ้ากลัวคนหนึ่งไปก่อนแล้ว
เอาไม่เป็นไร ว้าว วิวสวยมาก วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสเป็นพิเศษเลยนะ ลาด้วยสวยจังเลย โอ้โห ถ้าอยากสัมผัส วิวแบบนี้นะคะต้องมาที่นี่เลย บ้านถามอนปังมะผ้าบ้านเคสเอง นี่ น้ำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะ
มันไม่กัดหรอกมันคือหมาของกับพ่อโป
ใช่อะไรหรอ
ร้อน
เอ้า แต่กุยก็ร้อนเดี๋ยวเราเปิดเดินไปด้วยกันทั้งนั้นอะไป เดินไปด้วยกันนะห้ามวิ่งนะ ร้อนมากถ้าเด็กๆหิวน้ำกันดูดิ แล้วขากลับจะรอดไหมเนี่ย โอ้ย ไปไปป้าป้าป้า ตื่นเต้นกันหนักมาก นี่ เก็บวิวมาฝากครับ สำหรับใครที่แบบไม่เคยมาแบบนี้มาดูได้เลยบนดอยเขา วิวเขาจะสวยแบบนี้เลยครับ ธรรมชาติมาก ก็บอกไปช้าๆนะ
บัวน่ะเขาทำมาแล้วก็ไม่เป็นไรพี่ขุดให้เองนะ ใคร จะลูกใคร